ปุ๊บบักมี
ธรรมห้าประการนี้เขาเรียกว่าอินทรีย์ห้านะครับ
แกตายแน่ๆ บักหมี
ก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับ
หมายถึงเราเหรอตายแน่ๆ
เพราะฉะนั้น ศรัทธาในเป็นสิ่งสำคัญ วิริยะก็ดี
โหดนักใช่ไหมลงไปเลย
สติก็ดี
ลงไปด้วย
สมาธิก็ดีปัญญาก็ดีนะครับก็ถ้าขาดปัญญาแล้วก็อย่างว่าแหละนะครับคนขาดปัญญานะครับทำอะไรไม่ได้กรรมการมีอะไรเรียนเชิญนะครับไม่
ลงไปด้วย
เรียนเชิญนะครับ วันพรุ่งนี้อย่าลืมอาหารวางกาวอาหารแห้งก็ดี เป็นอาหารนิดๆหน่อยๆหรือเป็นขนมข้าวต้มตักบาตรเทโว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
มันยังวะ
อย่างที่
ออกไป
เคยพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับวันนี้เป็นวันปวารณาออกพรรษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสดง
เอาไป
พระธรรมเทศนาสัตตาปกรณาภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แก่พระมารดา
เอาไป เอาไป
อยู่ชั้นดาวดึงเทวโลก มารดา
เอาไป
อยู่ชั้นดุสิตเทวโลกทำไมถึงมา
นี่ก็เอาไป
ฟังธรรมชั้นดาวดึงส์นะครับ ก็เป็น
นี่ก็เอาไป
การที่สำคัญมากเพราะอยากจะให้มารดาเสด็จลงมาก็ได้อานิสงส์เยอะนะครับเสด็จลงมาจากชั้นดุสิตเทวโลก
พี่ชนะยัง พี่ตายหลายรอบแล้วเนี่ย เพราะไอ้ตัวนี้ อย่า อย่า
นะครับ
อย่า
เพราะฉะนั้น
อย่า
นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันตักบาตรเทโว
อย่า อย่า อย่า
คือ
อย่า
พระอมรินทราธิราชที่
เวลาอย่างนี้เงียบกริบ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลาพระอมรินทราธิราชบอกว่าวันนี้คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ใครจะมี
นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก
หม้อเนแซ่
เมื่อวานพอป้ามันมาบอก
พระ อมรินทราธิราช
ใครมี
ก็
หม้อเน
นะครับ
ป้าไปกินกับเขาสิ
แซ่
ฮะ
นิมิต
ป้าไปกินกับเขาสิน่ะเขาปาร์ตี้กันพวกผู้หญิงเขาปาร์ตี้กัน
บันไดแก้วบันไดทองบันไดเงิน นะครับ
ปาร์ตี้
นะครับหัวเขาเรียกว่าหัวบันไดนั่นเองก็คือเขาเรียกในธรรมะก็เรียกว่าศีรษะบันไดนะครับเชิงบันไดเชิงบันไดคือรองรับนั่นเองนะครับภาคพื้น
ป้าตาป้ามัน
เขาได้มาย้ายกลับมาบ้าง
ปฐพี นะครับเชิงบันไดก็
นี่ไง เป็นรอง
จดชั้นดาวดึงส์
ลงไป
เป็นก็มาเป็นรองผออยู่โรงเรียนคลองหาด
เทวโลก นะครับ มีอะไร
ตายเพราะผึ้งตัวหนึ่ง
เชิญ
ประมาณเขาสอบ
ที่อ่านมาไว้หน่อยเด้อ
ที่เขา ไป
วิลี
กรรมการจะได้ทำอะไร
วิเลิฟวีไลตือตือตือ
ถ้าพูดไปมันก็ยาวในหลักธรรมะแล้วนะครับใน
โรงเรียนบ้านโป่งหก
พระสัมมาสัมพุทธ
ที่สมหญิง
ของไหน
พูดไปพี่น้องก็รู้นะครับจะอาจจะเข้าใจบอกลูกบอกหลานไป
ที่สมหญิงไปบรรจุ แล้วนี่ก็ได้ย้ายกลับมาหาด
การให้ธรรมะ
วิลี
มาใกล้
เป็นการ
วิ
บ้าน
ให้ได้ที่ดีที่สุดนะครับ
เลิฟวิไลตาดา
แค่เนี้ยไม่ถือว่าไกลหรอกแค่คลองหาด
ครูอาจารย์
ก็บ้านมันก็อยู่แถวนั้น
บ้านมันอยู่แถวเนี้ยเอง
ก็ตามแต่ นะครับสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา
แต่ฝั่ง
เขาเรียกบัณฑิตนั่นเองครับบัณฑิตคือ
ทางนั้นมันก็ไม่มีโรงเรียนอื่นแล้วแม่
ความสำรวม
เส้นนั้นน่ะทางผ่านบ้านมันอ่ะ
ความรู้ผู้ที่มีปัญญานั่นเอง
ไม่มีโรงเรียนอื่นแล้วนะ
ก็มี
เรียนเชิญ
มันสอนมัธยมใช่ไหม ก็มีโรงเรียน
มันก็ได้ทั้งประถมมัธยม
อะไรอ่ะไอ้ตรงนั้นอะไรนะ
เขาเรื่อง
แล้ว พูดไปคุยกันไปนะครับ
มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
พระคุณเจ้าก็
เขาเลือกเป็นโรงเรียนเล็ก
รับประทานหรือฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย ก็มีการ
ปฏิกรรมเหตุ
ถวายผ้าป่านะครับผ้าป่าน่าจะเป็น ผ้าป่าของอุบาสิกานะอุบาสกอุบาสิกาผู้รักษาศีลแปดนะครับ
เอาคืนไปอ่ะ เอาคืนไป อ่ะ เอาคืนไป
ผู้รักษาศีลแปดก็ มากกว่าเราอีกนะครับก็ได้มีอานิสงส์เยอะการรักษาศีล
เอาหมีตัวคืนไปด้วย อ่ะ ไปลงไปหมี เอาหมีขึ้นไป
นะครับ เกิดมาแล้วในครั้งพุทธกาลนะครับพวกรักษาศีลนะครับ
อืม
นะ แต่ก่อนหลวงพ่อออกพรรษาเราจีวรยังเปียกนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
Thank the freak.
มันไปกับนักป๊อกมันอะวันนั้นอะ
เราก็เห็นพระภิกษุสาม สี่รูปยัง
เออตัวไอ้
Bonjour,
มี
breaking and
นี่น่ะ
ผ้าขาดแต่
me
อายุ
จีวรยังเปียกอยู่ก็มีการ
staying in the freak.
มันเล่นกับน้องไหม
อนุญาต
My good abilities.
การทอดกฐินขึ้นมาคือผ้า
Why
บางสกุลไม้ที่ถูกได้
is so much in my eye?
นะครับ ขอเพียงว่าภิกษุสามสี่รูปไปไหน
Okay. No, thank you. I wanna die. Bonjour.
ก็ได้ฟังธรรมแล้วก็
Breaking and me staying the freak, staying the freak.
เหาะไป ที่ เหาะได้สมัยก่อนภิกษุสงฆ์พระอรหันต์เหาะได้นะ ครับ
Why is so much
จะไปที่อื่นที่ไหนก็ เหาะได้ไปเลยอิทธิฤทธิ์นั่นเองนะ
something in my
ครับเหาะไปจำพรรษาที่
No, thank you. I wanna die.
อื่น นะครับเหาะไป
Looking at me, staying the freak. ไม่
วันพรุ่งนี้
Good abilities.
วันนี้ก็อาจจะมี
Japan.
ใครว่างๆก็มี
Something in my
ดูธงมีอะไรก็ มาทำ
No, thank
ที่พระ เดิน
ผมไม่รู้วิธีตัวสุดท้ายว่ะ
ตักบาตรเทโว เขาเรียกพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกนั่นเอง นะครับ การเสด็จบางทีพรุ่งนี้ก็พูดวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดเพราะว่า กรรมการเขาก็มีการหลายอย่างนะเรื่องสงฆ์กฐินอะไรไป
Get up.
นะ ครับ
No, thank you. I wanna die.
การลงมาจากเทวโลกก็
บักนี้
เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าที่ปฐมเทศนา
เอา
นะครับตอนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับก็มีอิทธิฤทธิ์มาก
มา เดินไปไกลๆ
นะครับ ก็ให้เขาเรียกเป็นพระเจ้าแกะเปิดโลกนั่นเอง
ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
หรือสัตว์นรก
ลงไป
หรือสวรรค์
บักพึ่ง
มาถึงทุกชั้น โน่น
รู้สึกว่าอยากเปิด ของวัดใช่เปิดของวัดเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะเป็นรถของ
น่าจะเขาลอง
รถแห่มั้ง
ไม่รู้ว่าเขาลอง อ้าว
นะครับ สำหรับนะครับ การเสด็จลงมาพระพุทธเจ้าก็ อยู่เชิงบันไดชั้น บันไดแก้ วนะครับ ส่วน ชั้นพรหมโลก ลงทางบันไดทองบันไดเงินทองนะครับส่วนเทวดาทั้งหลายก็ลงในบันไดเงิน ส่วน สิงขร เทพบุตร ก็เดินหน้าดีดพิณ นะครับ
หมีงอตัง
ดีดพิณ สมัยก่อนทางอีสานก็มีนะครับเขาจะมีดนตรีมีพิณมีอะไรเหมือนกัน นะครับมันก็เคยเจอเหมือนกันนั่นแหละก็ไม่นั่นอยู่
ทำไมนกบินไม่ได้อะ
มันรถนี่หว่า
ทำไมเพนกวินบินไม่ได้อะพ่อ
มีเสียงพิณเสียงดนตรีนะครับ เดือนหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานะครับก็มีเขาแต่งตัว
มีพิษ ลงไป
สาวๆหนุ่มๆเขาจะแต่งตัวเป็นเทพบุตรสาวๆก็จะแต่งตัวเป็นนางฟ้านะครับเดินหน้านะครับเดินหน้าพระสงฆ์
เดี๋ยวไปแต่งอาลีกับไตเติ้ลดีกว่า
พระพุทธรูปหรือพระสงฆ์
เป็นเทวดานางฟ้า
ก็จะเดินหน้ามาเคยแห่เคยนั่นอยู่นะครับเคยทำมานะครับทางภาคอีสานนะครับเป็นบ้านๆแต่สมัยนี้จะทำหรือไม่ทำก็ยังไม่รู้นะครับสมัยก่อนสาวๆเนี่ยก็จะแต่งชุดขาวเหมือนกับชุดแต่งงานแต่งสวยๆทั้งนั้นแหละ
ได้ไหม
สาวๆแล้วก็พวกหนุ่มๆก็มีหนุ่มๆก็แต่งเป็นเทพบุตรนะครับเดินหน้า นะครับ
เอาคืนไป
เดินหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพิณด้วยเขามีดนตรีมีพิณมีอะไรมีอะไร
เอาคืนไป
เดินหน้า วัดตักบาตรเทโวนะครับก็ทำคึกคืนกัน นะครับ สนุกสนานอารมณ์แบบครั้งพุทธกาลเรานะครับพุทธกาลเราก็มีพิณ มีจามอนมีอะไร ทุกอย่างจามอนน่าจะถึงหมายถึงพัด
ทำลายนี้ก่อน
ทั้งซ้ายทั้งขวานั่นเอง นะครับ มีปลายพัด ท่านสามัญคือให้พัดเย็นๆนั่นเองนะครับ หน้าพิณพิณทองนะครับ สายพิณ นะครับ ตัวพิณกว้าง สามคาประยุทธ์ คาประยุทธ์ถึงเท่าไรไม่รู้
ตีเย
หลวง่พ่อวัดก็เคยบอกอยู่แล้วแต่จำไม่ได้
เลือด
หน้าพิณกว้างพิณของ
ใช่
เทพเจ้านั่นเองนะครับเทพเจ้าทั้งหลายเดินหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เขียนหนังสือสวย
นะครับ ฟังไปนะครับฟังได้ก็ฟังไป นะครับ จะได้จำเอา นะครับ
พ่อ
ความจริงก็ ลูกคนหลาน ถ้ามีใครไม่ ใครจะฟังก็
ลูกไอ้ เจ้านัน
อาจจะไม่รู้นะครับ ให้เขาพุทธ
เดี๋ยวเงี้ย
นันก็สวย
ประวัติแล้วนะครับ
เดี๋ยวเงี้ย โดน
ปู่
เอาคืนไป
ปู่
เอาคืนไป
ปู่พูด ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์บันไดทองบันไดทองบันไดเงินบันไดนาคอะไรเนี่ย
เอาคืนไป เอาคืนไปไม่ได้ อะ ต้นเอาคืนมันไม่ได้อะ
อยู่ในพระธาตุปู่ว่าสิ ปู่บอกสิ ลงมาจากดาวดึงส์เนี่ย ข้างซ้ายข้างขวาบันไดเงินบันไดทองอะไรปู่ยังเล่าวันนี้ที่บาทปู่
นี่คืออะไร
พุ่ง
ฟังดี
พุ่งปกติมันจะเป็นกระดูกพ่อถ้าเราเป็นหมีอะ
มีพยัญอะไรมีเทพดาอะไรลงมาห้อมล้อมลงมาเนี่ย
แต่ตอนนี้เกมมันบังคับให้เราเป็นเพนกวิน
ไปดูวันพรุ่งนี้ วันตักบาตรเทโว
เนี่ยนกบอกอ่ะ
หูไม่ค่อยดีนะครับเตือนหน่อยเด้อ แก่มาแล้วถึงว่าล่ะ ตาก็มัวหัวก็เข้าข้างไปเข้าข้างหนึ่งนะ หูก็ซ้ำไม่ได้ยินเอาที่สวยนะครับ แรงก็น้อยถอยกำลังนางงมวย ฟันก็หักไม่เสียด้วยไม่ทันตายนะครับ ยังไม่ตายเลยฟันหักแล้วหนุ่มๆก็เหมือนกัน นะครับหนุ่มๆก็ฟันหักไปก่อนแล้วก็มีนะครับ
ตกท่อ
คนแก่นะครับอย่างว่า
ตกท่อครับตกท่อ
แต่สาวๆนี่ก็ตึงๆหน่อย
ตกท่อครับตกท่อ
นะครับ
ตกท่อ
เหมือนโม่ไหอะไรเนี่ย
ชนะ
ใหม่ๆก็สวย
เย้
นะครับเก้าอี้ก็เหมือนกันเหมือนเก้าอี้นั่นแหละนะครับตอนแรกก็สวยต่อมาก็
บินไปเล ย ไปแหละ ตายเลย นะ พี่ตายเหรอ
เก่าแก่ค่ำๆมาเก้าอี้
ไม่ หมีชั่วร้ายตายแล้ว
ลากไปลากมาก็หักนะครับเหมือนกันกับ
ตู ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครัน
คนแก่นั่นเองนะครับชีวิตของเรา
สวัสดีควินบีเป็นไงบ้าง
นะครับสังขารนะครับ
เนี่ยพ่อปกติเราจะเป็นหมีเนี่ยเพนกวิน
บอกหน่อยหูไม่ดี
สวัสดีควินบี
นะครับ
อันนี้ควินน้อง
อย่าโทษกัน นะครับ
เมื่อกี้มันต่อยพี่
เป็นพี่น้องเหมือนกันทุกคน นะครับ
ชนะเหรอ
คนพระพุทธเจ้าเราก็
ชนะแล้ว พ่อชนะแล้วอะ
จะบวชหรืออะไรก็เพราะอะไรเนี่ย
ต้นชนะแล้ว
ดูเด็กน้อยมันอยู่แต่โทรศัพท์
เพราะสังขารนั่นเอง นะครับเพราะความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง
คน
จะจบเกมแล้วอ่ะแล้วทำไมมี
นะครับ ท่านอยากจะไม่ให้มีความเกิดแก่เจ็บตาย
หนูยังไม่จบ
ท่านพระพุทธเจ้าท่านไปแล้ว
แรงเลย
ท่านไม่มีความเกิดแก่เจ็บตายแต่เราก็ยังมีอยู่
ให้มันขึ้นบนนี้ได้โดดมาเถอะ
อย่างประชาชนเรายังมีอยู่แต่พระพุทธเจ้าไปแล้วเรียบแล้วไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย
ฮะ
คือพระนิพพานนั่นเองนะครับท่านไปที่สูงสุดแล้ว นะครับสวรรค์ยังมีเกิด
โดดลงมาตกนี่เออ
ชั้นพรหมยังมีเกิด นะครับแต่ว่านาน นะครับ นานมาก
ลงมาลงนี่ เออ
นะครับ
Take for play
รอก่อนรอ
นานแสนนานไม่คง ไม่รู้จักตายที่คิดว่าไม่รู้จักตายเหมือนกันเนาะ
Take for playing
ว่าเขาทำไมลูกเยอะขนาดนั้น
นานเป็นนานมาก
นั่งล้อมวงกัน
แต่ว่าต้อง
จบแล้วเหรอ
เกิด ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะครับจะนานแสนนานหลายกัปมาก
อ้าวแล้วนอนดูโทรศัพท์แล้วมันนาเดียไม่ใช่หรือไงใช่ไหม
นะครับ แต่ละชั้นไม่เหมือนกัน
จบแล้ว เจ้าหมี
แต่สุดท้ายคือพระนิพพานไม่มี
ที่นี่
โอ้
เกิดไม่มี
จบแล้วเหรอ
ย
ตกไม่มีเจ็บไม่มีตายนะ
สบายจริงเนาะ
โอเคจบแล้วท่านผู้ชม
ครับอย่างพระพุทธเจ้าเราแต่พระอรหันต์ก็อาจจะนะครับ
จบอะไรนี่เลย สู้อยู่
ไปนิพพานเหมือนกันนะครับเพราะตัดกิเลสเรียบร้อยแล้ว
จบแล้ว แล้วคนขายอ่ะ
นะครับ
แล้วทำไมประตูโดนปิดอ่ะ ทำไมประตูปิดอ่ะพ่อ
บังคับไว้แล้วค่อยเข้าตอนช่วงนี้
อย่าบอกนะต้องไปเก็บหมีทองอีกอ่ะ
ว่าไงปู
ตัวอะไรตัวเมื่อกี้เนี่ย
เอาเก็บ
จิงโจ้อยู่นี่เนี่ย
ไอ้พระอาหารออกก่อน
เนี่ยตัวจิงโจ้
เดี๋ยวจะรู้ขนาดไหนมาสั่งกระทบมาทานเนี่ย
ครับมัน ครับมัน ครับมัน
พวกเรา
พอเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์เสร็จ
ใช่เหรอ
ใช่
เสสันแล้วก็
ต้องไปช่วยมา
พวกโยมไม่ขาวว่ามาเอาก่อนโยม นะ
พอแล้วเดี๋ยวพระจะไอ้นี่แล้ว
ทีนี้พวกโยมที่มาทำบุญแล้วมาเอาทีหลังเรานะ
โอเค แล้วต้องไปช่วย
มันถึงจะถูกต้อง
มี